มา ก่อน อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับ ทรายทอง FAMILY นะครับ จะพาทรายทองมาเล่นทรายนะครับใจเย็นหนูใจเย็นใกล้ถึงมงเล่นแล้ว สวัสดีครับ มามามุ้ยน้อยมุ้ยน้อยมามุ้ยมาโอ้โหอะไรเนี่ย ใครเอาทรายมาไว้เนี่ย ทรายทอง ทรายทองเอ้ยมาดู
วันนี้คุณพ่อก็จะพา
ลุยเลยลุยเลย
น้องมาเล่นทรายนะคะ
โอ้กองใหญ่จังเลย แลนมาแลนมา
ทรายโครงการ
คุณแม่ยังได้บ่อยากมา
โฮมสเตย์เอามาให้น้องช้างเล่นนะคะ
กล้วยกล้วย มามา มาคุณแม่มา เออ ให้คุณลูกลุยเลย คุณลูกลุยเลยคุณลูกเออ คุณลูกลุยเลย
อืม
ลูกเอาคุณลูกบุกเลย คุณแม่กินอาหารรอคุณลูกเล่นก่อน ให้คุณลูกปลดปล่อยก่อน โอ้ไม่ได้ปลดปล่อยมานานแล้ว ขาซีปังงางเลยนะ โอ้โอ้ สร้างดอนล่ะเออเออหูกองไงเดี๋ยววะเออ เออ เออ เออ
นั่น
เออ
นั่น
เงี้ยว่าโอ้โอ้โอ้
<laughs> เร็วจังเลย
กันเล่นด้วยกัน แม่เล่นเบาๆหน่อยแม่ ไม่เล่นไปด้วยกินไปด้วยด้วยแม่ คุณลูกเล่นก่อน ถ้าคุณแม่เล่นแล้วคุณลูกไม่เล่นนะครับ คุณลูกก็กลัวคุณแม่เหมือนกันนะครับ โอ้มีกล้วยมาล่อ
คุณพ่อให้น้องกินอะไรคะ
กินกล้วยครับกินกล้วย
ในกล้วยกล้วยคุณพ่อมันโชว์โชว์กล้วย
กล้วยจ้างคุณแม่ไว้ครับ ถ้าคุณแม่เล่นแล้วคุณลูกจะไม่เล่น ให้คุณลูกได้ปลดปล่อย
ในกล้วยคุณพ่อล่ะคะ
กับกล้วยครับ โอ้ใจเย็นใจเย็นขึ้นแล้วลูก ถอยไปก่อนถอยไปถอยถอยก่อนถอย ถอยไปถอย ถอยก่อน
กับหัวอาหารนะคะ ของ
หัวอาหารครับ
คุณพ่อได้หัวอาหารมาจากไหนคะ
จากโครงการนะครับจากเชียงใหม่ครับผม
ไหนหัวอาหารคุณพ่อเป็นแบบไหนคะ
นี่ครับผม
ไหนเนาะไหนหายไปไหนแล้วหัวอาหาร
นี่ครับ
คุณแม่ชอบมากนะคะหัวอาหาร
แม่ชอบ จ้างคุณแม่ไว้ให้เล่นนะให้คุณลูกได้เล่นนะครับเพราะว่าคุณ
อืม
ถ้าคุณแม่เล่นนี่คุณลูกกลัวคุณแม่
นั่นเป็นลูกเล่น
โอ้ให้คุณลูกได้ปลดปล่อยหน่อย
สงสัยจะได้มัดไว้
ปล่อยพลังเต็มที่เลยคุณลูกเอ้ย คุณลูกเอ้ยเอาเลยลูก
อืม โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห
คุณลูกคุณลูกทำไมไปได้ไกลแท้คุณลูก
โอ้โห โอ้โหอย่าไปสิลูกไปหาคุณแม่ปะ
คุณลูกให้สร้างกระแสนะครับ พาคุณแม่วิ่งไง วิ่งไม่มีพิธีกรในวันนี้เดียว มันมีคนซอยได้มั้ย
บริเวณโรงเรียนนะคะ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเออ เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้น้อง
เฮ้ย อยากเตะขาหลังใต้ท้องอ่ะ
ออกมาเที่ยว
เออเบิ้ง จะได้กระบวนจังสัน
บริเวณโรงเรียนนะคะ หนูจะครบ ห้าเดือนแล้วค่ะวันนี้วันที่ห้าวันพ่อนะคะวันนี้
เออ
เลยพาน้องออกมาเดิน
ไม่ไหวพ่อบอกใส่ท้องวันนี้
วันนี้จะไหว้คุณพ่อไหมจ๊ะ
โอ้ โอ้กำลัง happy เลยกำลัง happy เอา
อืม
เอาไปไหน
แย่งกันใหญ่แล้ว แย่งอาหารกับคุณพ่อแล้วนะคะ
เอาเอา ถอยลงไปก่อนแหลมถอยลงมาถอยถอย ถอยมันถอย เออ เอาตะกล้องตามมาตะกล้องเออ ตามมาตะกล้องเออ โอ้ทรายทองเล่นทรายกองทรายหายเลย นี่อย่าไปตามมันมันเล่นไปเลย
นี่ นี่
สวยดีกว่าครับ อย่าไปสน
นี่ ไปหาหาแม่ไปดูปะ
ไปแล้วไปสร้างกระแสแล้วนะ
ไปหาคุณแม่แล้ว ทำอะไรเนาะ ทำอะไรเนาะ
โอ้ยไปกินดินอะไรเนาะเนาะ
แหวะ แหวะ
ไม่รู้จักเดินเลยรู้แต่วิ่งเนาะสายตรง เดินหน่อยวะ เดี๋ยววิ่งหลายมันเหนื่อย เดินน้อยเดินน้อย โอ้ยมวนบอ ก็เสียงหายใจสอดแสบสอดแสบเลย ทั้งเหนื่อยทั้งอยากเล่นนะครับ
เล่นทรายกองมาเริ่มเทิ่มเลย อืม
แม่เอ้ยจะหมดเสบียงอีกแล้ว
อืม เอออาหารหลอกเด็ก
เดินไปเรื่อยๆ โอ้โหไม่สนอาหารเลยวันนี้ ไม่สนกล้วยเลยวันนี้ ไปอีกแล้วไปสร้างกระแสอีกแล้วไปไกลแล้วไปไกลแล้ว ไปไกลไม่ได้ครับไปไกลคุณแม่แล้วไปสร้างกระแส ให้คุณแม่วิ่งตาม จ๊ะอี จ๊ะอี จ๊ะอีอะไรนี่นะเล่นมานะ กล้วยเรื่องกล้วย โอ้ โอ้โหอยากไปที่กัด เออเรื่องยางส้นเฮ้ส้น โซ่พาวเวอร์แท้ หูแล้วแล้วว่าเก่งนะ โอกาสสู่ดอก
อืมจริง อืมมีความสุขมากเลย
ครับผม จับได้ยัง อืม ผมมาส้นคนเห็นยัง
วันพ่อก็ต้องไหว้พ่อสิลูกไม่ใช่ไปชนพ่อนะ <laughs> วันพ่อนะคะวันนี้วันพ่อนะคะ
นอนนอนแล้วโอ้นโอ้นอนโกงดาก นอนโกงก้นเลย ขาสีฟ้าปังงางเลย โอ้ยมวนบ่ เออ เออ อืม
คุณแม่ก็จะกินอย่างเดียวเลยนะนี่
แม่จะกินคุณลูกก็จะเล่น
อารมณ์ อารมณ์ดีแท้ ทำไมหนูตัวอย่างนี้อะลูกทำไมเป็นตัวอย่างนี้นี่
ไปเรื่อง
<laughs> ตัวหนูทำไมเป็นอย่างนี้เนาะตัวนี่ นั่นนั่น
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
นั่น ขมุกขมุกมัน
สี่สิบขาด
พี่ เอฟซีคิดถึงหนูไหมเนาะพี่
ถอยแล้วถอย
เอฟ ซี นี่ หนูก็หายไปหลายวันนะคะมัวแต่ยุ่งเกี่ยวข้าวนะคะคุณพ่อ เลยไม่ได้เอาน้องออกมาเดินข้างนอกเลยค่ะ
อ๋อจกห้ามจก ห้ามจกกระเป๋า กินดีๆ
นั่น
อืม
อืมเอานอนพักผ่อนนะลูกเนาะ
อืม ง่วงแล้ว
จะได้หัดให้น้องนอนนอกคอกแล้ว
ว่าอย่าหลับจริงๆเด้อโอ้ยจะหลับแล้วแม่กล่อมแล้วนะแม่
จะได้หัดให้นอนนอนข้างนอกบ้านแล้วนี่ อุ้ยหลับแล้วหลับแล้ว
นอนนอกบ้าน
ตุ้ยมุ้ยหลับแล้วนี่ หลับบ่เนาะนอนนอกบ้านเนาะ จะถึงคอกบ่เนาะ
มือหน่อยๆเนี่ยมือหน่อยๆเล่นนี่เนี่ย
อืม
เป็นแลนด์มาร์คของทรายทองนะครับ ตรงนี้นะครับ
อืม
ที่ประจำครับที่ประจำ แลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค อ้าว
บริเวณโรงเรียนนะคะ ข้างสระน้ำช้าง
มานี่มาแอนมาเนี่ยแอนมา แอนมากล้วยกล้วย อะไรมา เดี๋ยวนะ ยังเล่นอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะครับ ไปเล่นไกลไม่ได้ครับผู้ใหญ่จะวิ่งตาม
ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ครับสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับฝากช่องทรายทองนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ